เลยพี่กดบันทึกเลยเด้อบ่ต้องไปกดที่
ทา ทำไปเถิดโยม
จับเลย จับวิดีโอใช่ไหม
สิ่งไหนที่
ฟัง
เราทำไปแล้วมีความสุขมีความสบายใจ สิ่งนั้นแหละจะส่งผลบุญ ให้กับคุณโยมได้ไปสู่นิพพาน บุญคืออะไรโยมบุญคือเครื่อง ล้างเครื่อง
ล้างจิตใจ เครื่องล้างจิตใจ
เครื่องอะไร เครื่องชำระล้างจิต
เครื่องชำระล้างจิตใจให้สะอาด
ล้างจิตใจ
บริสุทธิ์ผ่องใส ดังสุภาษิตว่า บุญเหมือนน้ำในคลองบาปเหมือนตอใต้น้ำชีวิตเหมือนเรือที่อยู่ที่แล่นไปบนน้ำถ้าบุญมีมากก็เหมือนน้ำในคลองมาก ถ้า ตอที่อยู่ใต้น้ำดุดันบาปอกุศลก็ไม่สามารถทำอะไรได้เรือก็แล่นไปได้อย่างสะดวกสบาย เหมือนชีวิตที่ราบรื่นเจริญก้าวหน้าถ้าบุญน้อยก็เหมือนบุญน้อยถ้า ตอก็ไม่สามารถ เรือก็ไม่ติดต่อชีวิตก็มีแต่อุปสรรค จะประกอบธุรกิจการงานใดๆก็ติดขัดไปหมดดังนั้น จึงควรสั่งสมบุญบ่อยๆตามระลึกนึกถึงบุญบ่อยๆเพื่อให้บุญกุศล สิ่งผลบุญอย่างต่อเนื่อง ไม่เปิดโอกาสให้บาปอกุศลเข้าแทรกได้ สุดท้ายนี้ขอให้โยมที่มาทำบุญในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรขอให้ได้สมมาตรปรารถนา ทุกญาติทุกโยมเธอสาธุ
สาธุวันนี้หลวงพ่อฉลามก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาว่าด้วยเรื่องบุญ
ยะถา
บุญเป็นเครื่องชำระ
ครั้งแรกโยมครั้งแรก
ความโลภความโกรธความหลง แล้วก็บุญนี่เปรียบเสมือนน้ำที่ใสสะอาด เรามีน้ำจิตน้ำใจน้ำบ่อน้ำคลองเป็นโลงน้ำใจน้ำไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้ น้ำใจของญาติโยมที่มีต่อพระเจ้าประสงค์ต่อพระพุทธศาสนานี้เป็นน้ำที่ใจที่ใสบริสุทธิ์กลั่นมาออกจากดวงจิตดวงใจ แม้ว่าจะมีปัญหามีภาระมีหน้าที่ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้อง จัดการเลี้ยงดูครอบครัวแต่ก็ยังแบ่งสรรปันปัจจัย เป็นข้าวน้ำโภชนาหารอันเป็นทิพย์ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็จะสำเร็จประโยชน์แก่โยม บุญที่เราทำนี้ก็จะติดตัวติดตามตนไปในสัมปรายภพในภพภูมิภายภาคหน้า คนที่มีบุญหลวงพี่ฉลามก็ได้กล่าวไว้แล้วล่ะ ยามบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รัก ยามบุญไม่มี ไอ้ที่ป่วยก็หนักไอ้ที่รักก็หน่าย นั้นบุญที่เราสั่งสมเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นในอดีตก็ตามในปัจจุบันก็ตามก็จะส่งผล อำนวยอวยพรอำนวยผลให้ผลให้เรามีความสุข ทั้งในภาคนี้และในภายภาคหน้า นั้นต่อไปโยมก็ตั้งใจกรวดน้ำรับพรจากพระภิกษุและสามเณรโดยความพร้อมเพรียงกัน ให้ยะถาเลยครับ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนตุสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
โยวิวาจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลัง
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนที่เคยร่วมงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด